สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้อยู่กับทารานะคะ แล้วก็ทาราจะแนะนำอาหารเพื่อสายสุขภาพนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้ก็คือสลัดกุ้งย่างนะคะ แต่ต้องบอกว่าไม่ใช่สลัดกุ้งย่างธรรมดานะคะ เพราะว่ากินแล้วมันก็จะเฉยๆไปนิดนึง วันนี้เรากินคู่กับซอสศรีราชามาโยนั่นเองค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเวลากินเข้ากันเป็นฟิวชั่นแบบนี้มันจะอร่อยแค่ไหน แล้ววิธีทำจะยากแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้เราอยู่กับเชฟมอสนะคะ เชฟจาก Ginger farm kitchen ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้องถามก่อนซอสศรีราชามาโยทำยากหรือทำง่ายคะ
อ่าไม่ยากครับ
ไม่ยากเนาะทำได้ง่ายๆ
ครับผมแต่ ใช่ใช่ครับสามารถทำได้ที่บ้านทั่วไปเลยครับ
อืมโอเคถ้างั้นเอาอย่างนี้เลยค่ะถ้าเราจะทำสลัดกุ้งย่างซอสศรีราชามาโยเราต้องเตรียมวัตถุดิบอะไรบ้างทีนี้มาขั้นตอนวิธีการทำกันบ้างดีกว่าค่ะ
ครับ ครับผม เดี๋ยวเราจะเริ่มจากอ่าการย่างกุ้งให้สุกก่อนนะครับผมแต่ย่างกุ้งของเราเราจะไม่ใช้น้ำมันเลยนะครับเพื่อสายสุขภาพนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ อืม ดีค่ะ
เราจะใช้เป็นน้ำเปล่าแทนนะครับแล้วก็ลงกุ้งได้เลยนะครับกุ้งแล้วแต่อ่าคนชอบเลยนะครับว่าระดับความสุกจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ
จะถามว่ามันดูเป็นต้มมากกว่าย่างปะ
ไม่เดี๋ยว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 จะอ่าจะรินน้ำออก
เดี๋ยวมันจะแห้งอ๋อ
ครับผมจะรินน้ำออกไม่ให้กุ้งมันสุกก่อนนะครับ
อันนี้ก็คือพอสุกแล้วก็เอากุ้งขึ้นก่อนนะคะอ๋อแล้วเราก็เทน้ำออกอีกทีนึง
ครับผมพอสุก ครับผมแล้วก็ ใช่ครับถ้าเราไปย่างเลยเนี่ยอาจจะทำให้กุ้งเนี่ยไหม้ไปเลยได้
เราให้สุกพอประมาณจากนั้นเราก็มาย่างอีกทีให้หอม
ใช่ ครับย่างให้หอมและให้ได้สีสีอ่าเป็นสีย่างนะครับ
ค่ะ
นะครับตอนนี้กุ้งของเราก็เสร็จเหลืองทองได้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับกุ้งย่างนะครับเราก็นำมาพักในจานก่อนนะครับหลังจากพักกุ้งไว้แล้วเนี่ยเราจะมาทำ
ค่ะ
dressing ศรีราชาของเรานะครับ
ดีค่ะ
อันดับแรกเลยนะครับพระเอกของเราก็คือจะเป็นศรีราชานะครับ
ค่ะก็คือตัวซอสพริกศรีราชาที่หาซื้อได้ทั่วไปเนาะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับเราจะใส่สองช้อนโต๊ะนะครับมายองเนสและซอสพริกนะครับจะใส่ปริมาณที่เท่ากันนะครับ
อ่าในสัดส่วนเท่ากันเลย
ใช่ครับ
สองช้อนโต๊ะเช่นเดียวกันนะคะ
เช่นเดียวกันครับอันดับต่อไปนะครับก็จะเป็นแองโชวีนะครับ
ค่ะ
ใส่แค่พอได้กลิ่นหอมนะฮะเพราะถ้าใส่เยอะจนเกินไปเนี่ยมันจะเค็มนะครับตามด้วยน้ำมันมะกอกนะครับ สองช้อนชานะฮะ
สองช้อนชาค่ะ
ครับผมตามด้วยเกลือนะครับใส่ไปประมาณครึ่งช้อนชานะครับ
ค่ะ
แล้วก็พริกไทยดำนะครับพริกไทยดำคั่วป่นนะครับหนึ่งช้อนชานะครับแล้วก็จะตามด้วยน้ำผึ้งนะครับ
ค่ะ
สองช้อนชาเช่นเดียวกันครับ
สองช้อนชานะคะ จริงๆรสชาติเนี่ยก็อยู่ที่ใครชอบหวานน้อยหวานมากเนาะของน้ำผึ้ง
ใช่ใช่ครับแต่เราเลือกใช้น้ำน้ำน้ำตาลจากผึ้งจะดีกว่านะครับ
ค่ะ
ประโยชน์เขาจะเยอะกว่าครับหลังจากนั้นเราก็จะมาคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยเติมกระเทียมแล้วก็มะนาวลงไปทีหลังครับผม
อืม กระเทียมกับมะนาวตามไปทีหลังนะคะตอนนี้ก็คือใส่ซอสพริกศรีราชา
ครับผม
ใส่เกลือ ใส่แอนโชวี ใส่มายองเนส แล้วก็ใส่น้ำผึ้ง
ใช่
น้ำมันมะกอก
ครับพอส่วนผสมเริ่มเข้ากันได้ที่แล้วเนี่ยเราจะตามด้วยกระเทียมนะครับแล้วก็จะตามด้วยมะนาวนะครับ
กระเทียม ค่ะ
มะนาวเราค่อยๆใส่ไปก่อนนะครับอย่าอย่ารีบใส่แต่ถ้าใครชอบเปรี้ยวเลยเนี่ยก็สามารถเพิ่มได้นะครับตอนนี้
แค่เห็นน้ำสลัดก็น่ากินมากแล้วค่ะ
ครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
ต่อไปเราก็จะมาเทลงถ้วยสลัดของเรานะครับ
ค่ะ ได้ตัว dressing แล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยครับผมแล้วเดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาจัดผักสลัดของเรานะครับ
จริงๆวิธีการทำง่ายด้วยนะคะ แล้วก็ฟิวชั่นเนาะหลากหลายสัญชาติอยู่ในนี้
ครับหลากหลาย ลำดับต่อไปนะครับจะเป็นผักสลัดเราจะเลือกจัดผักลงจานก่อนนะครับแต่ถ้าใครสามารถเลือกผักหลากหลายหรือว่าใครไม่ชอบผักตัวไหนก็สามารถซื้อมาเพิ่มเติมได้ใช่ใช่ครับ
ค่ะ แล้วแต่ความชอบอืม จริงๆผักแต่ละชนิดนะคะที่อยู่ในสลัดเนี่ยก็คือประโยชน์จะต่างกันเนาะ เพราะฉะนั้นยิ่งใส่ได้หลากหลายเนี่ยเราก็ได้รับสารอาหารที่มากยิ่งขึ้น
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ครับผม
ตัวนี้เรียกว่าอะไรนะคะ
เคลนะครับ เคลครับหรือว่าคะน้าใบหยิกนะครับถ้าเป็นภาษาไทยเราควรจะเด็ดออกนี้แล้วก็ตรงกลางเขาเนี่ยจะมีความแข็งนะครับเราเราจะไม่ใช้นะครับ
เคล อืม เหมือนเป็นก้านอยู่เนาะเราต้องเอาตรงนี้ออก
ใช่ครับเป็นก้านอยู่ครับ
ในทางสายสุขภาพนี่เคลก็ค่อนข้างที่จะฮิตเหมือนกัน เพราะว่าบอกว่าประโยชน์เยอะมากใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ใช่ครับไฟเบอร์ค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวสำหรับเคลนะครับตัวนี้จะเป็น fillet iceberg นะครับ
ค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเช่นเดียวกันใครอยากกินผักเยอะผักน้อยหรือว่ากินกี่คนนะคะ
ใช่ใช่ครับ ใช่
ก็สามารถเพิ่มหรือว่าลดปริมาณผักได้
ครับลำดับต่อไปนะครับเราก็จะมาใส่มะเขือเทศเชอรี่นะครับ
ค่ะ เพิ่มสีสันและเพิ่มรสชาติด้วยเนาะ
ใช่ครับเพื่ออาหารจานนี้จะได้ดูไม่น่าเบื่อนะครับ
ค่ะ
สำหรับเป็นจานผักนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นหอมแดงนะครับ
หอมแดงค่ะ
จะใช้เป็นหอมแดงแขกนะครับเพราะจะมีรสชาติที่หวานกว่าหอมแดงทั่วไปนะครับ
จะไม่จัดจ้านเท่าเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ใส่หอมแขกนะคะ
ใส่แค่พอประมาณนะครับต่อไปก็จะเป็นข้าวโพดหวานนะครับ
ค่ะ อันนี้สีสันเยอะจริงๆค่ะทั้งตัวสีม่วงจากหอม
ครับ
สีแดงจากมะเขือเทศและยังมีข้าวโพดด้วยนะคะ
ครับ เราก็จะปิดท้ายด้วยเสาวรสนะครับ
หรือว่า passion fruit นั่นเอง
แล้วก็ตามด้วยกุ้งย่างที่เราย่างไว้ตั้งแต่ทีแรกนะครับ
ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสลัดกุ้งย่างพร้อมกับซอสศรีราชามาโยแบบนี้ต้องบอกเลยว่าง่ายไม่ได้ทำยากขนาดนั้นอาจจะมีแบบส่วนผสมเยอะนิดนึงนะคะแล้วก็ตัวสลัดเองเนี่ยไอเดียดีมากเลยค่ะเชฟมีทั้งข้าวโพดมะเขือเทศกุ้งแล้วต้องบอกว่าหลอกเด็กสามารถกินได้แบบนี้นะคะสีสันสวยงามแบบนี้ประโยชน์ก็เยอะด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ขอบคุณเชฟมอสมากนะคะ
ครับ ครับ ใช่ใช่ครับ ครับผมครับ
แล้วก็สำหรับใครอยากจะลองลองทำทานดูนะคะต้องบอกว่าอันนี้ประโยชน์กับร่างกายแล้วก็กินแล้วก็อิ่มท้องสบายท้องด้วยนะคะ